นี่ครับเจอร้านกาแฟเรียกร้านว่าชาริสาใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ๋อเป็นร้านของพี่เอง
ค่ะ
อ๋อขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะหยุดวันอังคารค่ะ
อ๋อ อยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะร้านค้าเขาหยุดวันอังคารด้วย
อ๋ออยู่ตรงข้ามร้านชำ อ๋อเป็นชากาแฟมีหมดพี่
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวสั่งกาแฟเย็นหวานน้อยนะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ ริสานี่ชื่อพี่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ก็เบอร์โทรติดต่อร้านเบอร์นี้นะ
ค่ะ
เผื่อใครจะมาซื้อขายอยู่ทุกวันนะ
ขายทุกวันค่ะหยุดวันอังคารวันเดียว
อ๋ออยู่ทุกวันอังคาร
ค่ะ
อ๋อ
เพราะร้านค้าเขาหยุดวันอังคารด้วย
แม่ค้านี่ไม่ใช่คนใต้นะ
ค่ะคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพอ๋อแฟนอยู่ที่นี่
ไม่มาอยู่กับน้องชาย
อ๋อน้อง
โสดค่ะโสด
อ๋อน้องชายมาอยู่ใต้ด้วย
ค่ะได้แฟนอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยบ้านอยู่ข้างในนี่
อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรครับเนี่ย
ตำบลท่าพญาค่ะ
อ๋ออำเภอปากพนังนะ
ใช่ค่ะ
นครศรีธรรมราช นี่ครับทำเลร้านเผื่อใครอยากมาชิมกาแฟ มีทั้งชาทั้งกาแฟนะ นี่อยู่ตรงข้ามร้านต่อมินิมาร์ท อ๋อน้องชายพี่หรือเปล่าร้านต่อมินิมาร์ทนี่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ อ๋อแต่คิ้วคมเหมือนสาวใต้อยู่
อ่า
โอ้คนขายชื่อเล่นชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อริสาค่ะ
อ๋อชื่อเล่นชื่อสาหรือเปล่า อ๋อ นี่ครับบรรยากาศที่บ้านท่าพญา รอกาแฟเย็นอยู่ ร้านหยุดทุกวันอังคาร อ๋อกาแฟนี่แก้วเท่าไหร่ครับ โอ้แก้วใหญ่อยู่นี่ครับ
ที่นี่ขายแพงไม่ได้ชนบท
ได้กลับกรุงเทพบ้างไหมครับเนี่ย
กลับไปครั้งนึงอะค่ะมันอยู่นี่ก็ปีกว่าแล้วพอดีช่วงนี้มัน
อ๋อครับ อ๋อไม่ต้องใส่ถุงก็ได้เดี๋ยวผมชิมเลย นี่ครับได้มาแล้วแก้วนี้20 บาท อ๋อของพี่ริสาเนาะ เปิดร้านถึงปียังครับเนี่ย
ได้ปีนึงแล้ว
อ๋อแต่ทำไมมาอยู่ใต้นี่เกินปีแล้วนะ อ๋อ
มาตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว
อ๋อ
ติดอยู่นี่แล้วก็ได้
อยู่ยาวเลย
ยาว
ปีที่แล้วก็ลงมาพร้อมน้องชายหรือว่ามาคนละที่
มาคนละที่มากับเพื่อน
อ๋อ มาคนละเวลากันนะ
น้องชายเขามาอยู่นี่นานแล้ว
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างมาอยู่ใต้นี่ชอบไหมครับ
ชอบ
อ๋อชอบบรรยากาศ อ๋อเคยไปเที่ยวทะเลบ้างยัง
บรรยากาศ ชอบทะเลด้วย
อ๋อชอบเที่ยวนะ
ไปดิไปเที่ยวไปแล้ว
อ๋อไปชอบนั่งเล่น
ทุกวันอังคารใช่ทุกวันอังคารก็จะไปเล่นทะเลบางทีก็ไปเล่นน้ำมั่ง
อ๋อ อ๋อ
ชอบทะเล
อ๋อเดี๋ยวฟังคนใต้คุยก็ฟังรู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
แต่พูดยังไม่ค่อยได้
พูดไม่ได้
อ๋อ นี่ครับ
ลิ้นมันไม่ไป
โอ้กาแฟอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ก็ฝากร้านชาริษาด้วยนะครับ หยุดทุกวันอังคารใช่ไหมพี่เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ค่ะ เปิดตี 7 ครึ่งค่ะ
7 โมงเช้า
บ่าย
ถึงเย็นได้ไหม
ถึงเย็น
อ๋ออยู่ตรงข้าม
ค่ะ
ต่อมินิมาร์ทนะท่าพญา
ใช่
โอเคครับ ก็มาชิมกันได้ครับ